สมาคมก้าวท้าใจผนึกกำลัง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และบริษัท LG Electronics ประเทศไทยจำกัด ร่วมกันจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ การแข่งขันวิ่งก้าวท้าใจ 10 กิโล Thailand Championship 2024 Presented by LG ณ ลานกิจกรรมท้องสนามหลวง ในวันที่ 16 มิถุนายน โดยคาดว่าจะมีนักวิ่งเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 8,000 คน ขับเคลื่อนให้ประชาชนมีกิจกรรมทางกายเพิ่มมากขึ้น พร้อมเดินหน้ายกระดับมาตรฐานการแข่งขันสู่งานเดินวิ่งระดับสากล ท่านใดที่สนใจเข้าร่วมแข่งขันการวิ่งก้าวท้าใจ 10 กิโลเมตร Thailand Championship 2024 Presented by LG โดยจะจัดขึ้นณลานกิจกรรมท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร ในวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ตั้งแต่เวลา 4:30 น.ค่ะ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วย ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยนะครับท่านอธิบดีและทีมงาน ทางกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพโดยท่านผู้จัดการนะครับคุณหมอพงเทพ โดย ทางททท.นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ทางสมาคมกีฬากรีฑาแห่งชาติ ในพระบรมราชูปถัมภ์และภาคเอกชนนะครับ ทาง LG ได้จัดงานนี้ขึ้นมาเป็นการแถลงข่าวนะครับเพื่อเปิดตัวโครงการที่เราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมออกกำลังกายโดยการวิ่งก้าวท้าใจ 10 กิโลเมตร Championship Thailand 2024 นะครับในวันที่ 16 มิถุนายนเราเริ่มที่กรุงเทพนะครับ ภายใต้เส้นทางวิ่งที่สวยสดงดงามนะครับวิ่งชมเมืองชมพระบรมมหาราชวังนะครับสถานที่สำคัญของ บ้านเมืองเราอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดียิ่งนะครับที่ททท.ได้เข้ามามีส่วนร่วม ได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชน หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกกำลังกายหรือมีกิจกรรมทางกายนะครับเพื่อที่จะได้เป็นยาวิเศษในการที่จะต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เป็นปัญหาหนักของ คนไทยในยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานนะครับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ เราคาดหวังว่าถ้าพี่น้องเข้ามามีกิจกรรมทางกายมีการออกกำลังกายเป็นประจำแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพดี เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะขยายไปใน4ภูมิภาคนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่อยู่ในปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2567 ก็ถือว่าครบ6 รอบ 72 พรรษา ก็จะมีการขยายกิจกรรมออกไปทุกภูมิภาค และ เรายังจะเชิญชวนนะครับเหนี่ยวนำให้ไปสู่การวิ่ง ต่อต้านเรื่องโรคหลอดเลือดสมองนะครับเดินวิ่งปั่น ต่อต้านโรคสมองนะครับ Anti Stroke Day เนี่ยวันที่ 29 ตุลาคมแต่ไปจัดวันที่ 2 พฤศจิกายน เป้าหมายเรานะครับ เราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาวิ่งเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านในการสร้างสุขภาพเนี่ย รัชกาลที่ 10 10 แสนคน เป้าหมายคือ 10 แสนคนขึ้น 1 ล้านคนครับ 1 ล้านคนนั้นคือเป้าหมายที่เราจะ เชิญชวนพี่น้องออกมาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อแสดงพลังในการเฉลิมฉลองและเทิดพระเกียรติสำหรับพระองค์ท่านโดยการสร้างสุขภาพอันนี้คือเป็นภาพรวมของงานทั้งหมด งานนี้สำเร็จรุ่ร่วงด้วยของทุกภาคส่วนนะครับที่มามีส่วนร่วม กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยเรานะครับถือว่าเป็นแม่งานสสสนะครับเป็นผู้สนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ LG นะครับเป็นผู้สนับสนุนที่สำคัญในงานนี้ และก็ทางททท.นะครับและทางสมาคมกีฬากีฬา แห่ง ประเทศไทยภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์ได้มามีส่วนร่วมในการที่จะดูเรื่องของเส้นทางความปลอดภัยของตัวนักวิ่ง นะครับตลอดจนผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ต้องถือเป็นการขอบพระคุณยิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องสื่อมวลชนครับ ที่จะได้ช่วยกันบอกกล่าวขยายเรื่องราวเหล่านี้ไปให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับรู้รับทราบครั้งนี้เราจัดเป็น2รุ่นใหญ่ๆนะครับ รุ่น 5 กิโลสำหรับคนสมัครเล่น นะครับที่ไม่ประสงค์จะแข่งขันหรือคนที่จะพึ่งจะมาวิ่งอะไรต่างๆนะครับและ แชมเปี้ยนชิพ ไทยแลนด์ 2024 10 กิโล 10 กิโลเนี่ยครั้งนี้เนี่ยจัดได้ดีและก็ท้าทายมากนะครับนอกจากจะวิ่งเดี่ยวแล้วมีการวิ่งผลัด คู่หมายถึงคู่รักก็ได้นะครับคู่จิ้นก็ได้ คู่ทะเลาะเบาะแว้งก็ได้นะครับถ้าจะจับมือกันมาวิ่งตรงนี้เนี่ย วิ่งคนละ5 กิโลและเอาสถิติมารวมกัน ไม้1ไม้2นะครับ5 กิโลแรก5 กิโลที่2เข้าเส้นชัยก็ถือว่าเป็นการแข่งขันชนิดหนึ่ง นะครับอันนี้คือประเภทที่เราจัดไว้และมีเส้นทางการวิ่งที่น่าสนใจมากนะครับผมเห็นอย่างนี้นะน้ำลายไหลเลยนะครับขนาดไม่ได้วิ่งนะฮะก้าวท้าใจตรงนี้ในมุมของกระทรวงสุข เราต้องการสื่อให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า ถ้าเราเอาชนะใจเราได้ เราสามารถจะก้าวข้ามในสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเราได้ และสามารถป้องกันโรคสร้างเสริมสุขภาพได้ใจเราสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราก้าวข้ามและท้าใจเราได้ เช่นเราตั้งเป้าหมาย5 กิโลตั้งเป้าหมาย10 กิโลแล้วเราทำสำเร็จเลยนะครับมันเป็นการท้าทายที่จะสร้างคุณประโยชน์กับตัวเอง ในหน่วยงานที่จัดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกรมอนามัยนะครับทางสสสนะครับทางททท.เองและก็ทาง สมาคมกีฬากีฬานะครับแม้กระทั่งภาคเอกชน LG นะครับสามารถที่จะให้ข้อมูลเติมเต็มพวกเราได้ทั้งหมดครับงานนี้เราต้องการจัดให้กับพี่น้องประชาชนครับในปีมหามงคล เป็นการเริ่มต้นในการสร้างสุขภาพ เพื่อจะร่วมกันเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีมหามงคล เราเริ่มต้นจากการมาวิ่งจากการก้าวท้าใจ 10 กิโล Thailand Championship ปี 2024 นะครับเราเริ่มต้นเข้าสู่การวิ่งทั้งปีออกกำลังกายทั้งปีนะครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนครับ นอกจากเราจะได้สุขภาพแล้วเราได้สุขภาพใจ เราได้สุขภาพจิตวิญญาณที่ดีนะครับในการที่จะทำสิ่งที่ดีร่วมกันทั้งประเทศครับ